ลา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 
ไม่เข้าหรอก ท่วมหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือแล้วนะคะ ตรงที่เป็นบันไดตรงท่าน้ำไม่เหลืออะไรแล้ว นี่นะคะกำลังแข่งเรือค่ะ เขาเตรียมพายเรือแข่งโอ้ยเดี๋ยวต้องเดินค่อยๆเดิน เป็นไงนี่ไงเห็นไหมโอ้เรือแบบ คือกระแสน้ำแรงมาก กระแสน้ำแรงมากเลย มองเห็นไหมเรือเขาอะไรนะเขาเรียกอะไร บรรยากาศดีมากค่ะ สู้ค่ะเดี๋ยวหาเก้าอี้มาดื่มค่ะไม่เป็นไรแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ กูถ่ายวิดีโอไม่ได้คุยกับใครเลยอู้พูดบาปกูหลาย